สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับไว้ตรงกับวันที่8นะครับวันจันทร์นะฮะเพื่อนครับวันนี้เป็นวันที่ <coughs> มีดาวขยับย้ายนะฮะ ดาวจันทร์ย้ายได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ อยู่ในตำแหน่งอยู่คู่กับดาวพฤหัสดาวสวยนะ วันนี้ดาวจันทร์เป็นเกษตรดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนะครับ เราเรียกว่าเป็น คู่ดาวที่เด่นนะฮะอยู่ในตำแหน่ง เรื่องของครอบครัว เรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของการ take care ดูแล service บริการต่างๆนะครับผมเน้นย้ำ สไตล์การ ทำงานการเดินทางการพบคน การเดินชีวิตนะครับในช่วง 2-3 วันนี้ ก็ต้องแนวแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์อร่วยใจเย็น service take care ดูแลเอาใจใส่คนรู้สึกเรียกว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะเป็นพิเศษนะครับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นห่วงเป็นใยคนใกล้เนื้อใกล้ตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีเสน่ห์แรงมาก ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์อร่วยในการคุยงาน มันจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับ การที่เราจะได้จะ ทำอะไรสำคัญสำคัญ จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การ วันนี้มีเรื่องงามยามดีเดี๋ยวผมลืมบอกนะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดีเกี่ยวกับการอธิษฐานจิต ไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะครับขอความเมตตายื่นเอกสาร คุยเรื่องสำคัญ คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ใครที่เราต้องการ คุยเพื่อให้ ท่านหรือเขาเหล่านั้นช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเอ็นดูหรือว่าเข้าใจหรือฟังเรา เราสามารถใช้ในช่วงวันนี้ได้นะครับ จังหวะดาวมันเด่น แถมหนำซ้ำนะครับในช่วงนี้ ถ้าจำเป็นต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับเอกสาร ดีมาก ต้องการ ไปขายงานนะครับหรือบางทีเราจะคุยให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อ แล้วก็ทำตามนะฮะบางทีลูกน้องบริวารนะฮะสั่งงานรับงานและสั่งงานได้นะครับถ่ายทอด งานต่างๆนะครับก็จะมีคนฟังเรานะฮะก็ถือว่าเป็น จังหวะดาวที่ดีนะรวมถึงนะในช่วงนี้นะครับเผื่อ มีความตั้งใจจะคุยกับผู้ใหญ่ ในเรื่องสำคัญนะฮะก็ได้นะครับเพราะผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนทั่วไปบางทีไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนในครอบครัว หรือใครก็ตามครับ สามารถจะคุยเจาะลึกกับคนที่เรา อยากคุยเป็นพิเศษก็ได้นะฮะ ผู้ใหญ่ผอ. หรือว่าแล้วแต่ตำแหน่งนะฮะ คนที่เรารักเคารพและศรัทธาก็ได้นี่หรือว่าไปเป็นบุปการีก็ได้นะบุปการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อจะคุยเรื่องสำคัญอะไรกับท่านนะ ยิ่งช่วงนี้ใกล้จะ สิ้นปีนะฮะบางคน เตรียมตัวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าจะเดินทางไปหา ผมเรียกว่าโอเคช่วงนี้มีโอกาส จะคุยจะ ให้ทำอะไรนะครับในช่วงนี้กับหรือเราจะไปทำอะไรกับผู้ใหญ่ ก็ได้นะฮะ ยืมตังค์นะฮะหลักๆบางคน แต่ก็ดูดีๆนะ แล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้เรื่องของ ฤกษ์ที่เกี่ยวกับการยื่นหนังสือนะฮะเซ็นเอกสารสำคัญ ทำของ มีค่าหรือคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเงินทอง ก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ เหมือนกับการอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์ขอพรต่างๆในช่วงนี้ก็ได้นะครับโอเคนะฮะ ต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลข7นะครับเริ่มที่7นะฮะ เลขต่อมาคือเลข0นะครับ7 0 3 5 เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับหรือมักไม่ค่อยใช้ คือเลข1ครับ สีครับที่ถูกโฉลกสีแรกครับ คือสีส้มนะฮะ สีต่อมาคือสีน้ำตาลนะครับ สีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีสุดท้ายคือสีม่วงนะครับสีที่เลี่ยงคือสีแดงนะครับสีเดียวนะฮะ ทิศทางซ้ายขวา วันนี้เลือกฝั่งขวานะครับถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกขวา และถ้าจำเป็นต้องเลือกบนหรือล่าง ก็ให้เลือกด้านบนนะครับนี่จะ ถูกโฉลกเป็นพิเศษนะฮะ เพื่อนครับ สามราศีเดือนธันวาดวงตาสว่าง ปุ่งดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเหมือนกับสแกน คนได้นะฮะ มองเห็นพออ่านออกคนไหนดีคนไหนไม่ดีคนไหนน่าคุยคนไหนไม่น่าคุย หรือบางทีนึกอะไรอยากรู้อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ๆก็ไปเห็นสิ่งนั้นพอดี นึกถึงอยากรู้ช่วงนี้ เพื่อนฝูงคนนี้เป็นยังไงนะวันก่อนฝันถึงเอาอยู่ๆ ก็มีโซเชียลลอยมานะฮะก็เป็นหน้าคนนั้นพอดีนะครับมันก็มีนะอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ บางทีเรานึกแล้วสิ่งนั้นมาเพื่อนก็เจอไหมนะฮะประมาณนั้นเลยครับ นึกแล้วสิ่งนั้นมานะครับ ว่าไงก็รู้นะฮะ เหมือนกับสมมตินึกถึงเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับเพลงเก่าละโบราณแล้วนะฮะ แค่นึกแป๊บเดียวนะครับอยู่ๆก็มีคน ร้องประโยคสักท่อนหนึ่งเพลงเก่าอยู่นะ เพลงนั้นพอดีนะครับมันมีเหมือนกับเซนส์แหละนะฮะ แต่นี้จะดวงตาสว่าง เราจะเหมือนกับดวงตาพวก ไซบอร์กนะครับ หรือพวกหุ่นนะฮะหุ่นยนต์ มอง เพื่อนๆก็ดูหนังไหมคนเหล็ก เวลา เขามองแล้วนะมันจะมองเห็นเขียนเลยนะฮะ น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ยฮะเชื้อชาติบ้านอยู่ไหนในดวงตานะมันจะสแกนติ๊ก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 นะครับนั่นเลยนะฮะคล้ายๆกัน คืออยู่ๆก็ได้รู้อยู่ๆก็ได้เห็นอยู่ๆก็ได้ยิน อยู่ๆก็ได้ ทำอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวก็ลองดูนะครับมี3ราศีลองเข้าไปฟังในคลิปได้เดี๋ยวลง ไว้ใต้คลิปให้นะครับโอเคนะครับ มันจะมี ดาวแห่งการล่วงรู้นะครับ พอ ดาวมันสัมพันธ์กับดวงชะตาของใครในช่วงนั้นมันก็จะได้รับรู้เรื่องแปลกๆเสมอ นะฮะอย่างที่บอกตอนแรกนะครับบางทีเราต้องการ จะหาคำตอบเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องตัดสินใจยังไงดีเนาะ เรื่องนั้นมันคืออะไรเนาะแล้วอยู่ๆมันก็ไปได้ยินเองนะฮะ ไปได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นเองเฉยเลยนะครับ มันก็โลกเรามันก็มีอะไรแปลกๆนะโลกเรานะครับมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเยอะ ในช่วงดังกล่าวนี้3ราศีนี่แหละที่มักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอเพื่อนๆดิเดี๋ยวเราวงรอบ หรือมุมดาวต่างๆที่มันเกี่ยวกับ เรื่องราวตาสว่างนะครับ อยู่ๆได้รู้ความลับ ของใครบางคนเฉยเลย ไม่คิดว่าจะรู้เฉยเลยนะฮะไม่ได้ไปเสาะหาไม่ได้ไปส่องด้วยอยู่ๆก็รู้เฉยเลย แบบนี้นะครับดาวตาสว่างนะฮะ โอเคนะครับ ไม่รู้ชอบป่ะนะ ก็ล่วงรู้อะไรฮะ รู้เรื่องดีๆก็ชื่นใจรู้เรื่องไม่ดีก็เศร้าใจไปนะฮะหรือเสียใจไปฮะหรือโมโหก็ไม่รู้นะ อะไรแบบนะครับก็ลองไป พิจารณาดูนะครับ โอเคนะคุณเพื่อนครับ แล้วก็ มีในช่วงนี้ครับอย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์เขาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสนะฮะช่วงนี้ทำอะไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสรุ่มรวยใจเย็นผู้ใหญ่เมตตานะ ช่วงนี้ ดาวแห่งผู้ใหญ่เมตตานะเผื่อเพื่อนๆมีความคิด อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับจะคิดเองทำเองหรือจะคิดแล้วหรือกำลังจะให้ผู้ใหญ่เขาช่วยคิดแล้วเราค่อยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มุมดาวมันเด่นคือมีคนช่วย ฉะนั้นถ้าจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะฮะ แต่เราอยากจะให้ใครช่วยเหลือนะหรือจะคุยเรื่องสำคัญกับ คนสำคัญอะไรเงี้ยฮะก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะครับใน เรื่องเหล่านี้นะครับฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษาเลยคนที่เรารักเคารพและศรัทธา ในช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะฮะ รวมถึงนะครับตัวนี้ดาวอาทิตย์ดาว อาทิตย์นะฮะกับดาวพุธดาวศุกร์เขาโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะของดวงเมืองนะครับฉะนั้นใครที่ มีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะฮะ ช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ บาดเจ็บ เข้าโรงพยาบาลแอดมิดลมหายใจจากได้นะฮะคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็อาทิตย์คือชื่อเสียง เมื่อโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับ ใครที่มีชื่อเสียงจะโดนกลบมันคล้ายๆกับ เมฆหมอกมาบังแสงอาทิตย์นะฮะฉะนั้นใครที่มีชื่อเสียงต่างๆช่วงนี้จะเจอแฉเจอป่วนเจอ ความลับเปิดเผยนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังกันเอานะก็เรียกบอกให้ฟังนะครับหรือสุขภาพร่างกายก็ดูแลกันดีๆนะ รวมถึงนะครับในช่วงนี้ดาวพุธโคจรมรณะแล้ว มันก็จะมีเหตุให้ ข่าวคราวต่างๆเลื่อนไปเลื่อนมาการนัดหมายต่างๆเลื่อนไปเลื่อนมา การคุยตกลงอะไรไว้นะครับ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่ต้องระมัดระวังครับเพื่อนๆจะคุยเรื่องอะไรก็ตามต้องมีลายลักษณ์อักษร ให้มันชัดเจนไม่งั้นเพื่อนๆจะถูกกล่าวหา ว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้พูดเลย เราหาว่าเขาพูดเฉยเลยทั้งที่เราเพิ่งได้ยินเต็มหูเลยนะฮะฉะนั้นคุยกันด้วยปากเปล่าไม่ได้มันต้องมีหลักฐาน เพื่อนๆต้องมีความพยายาม ในการฝึกการเก็บหลักฐาน ฝึกการ เก็บรายละเอียดต่างๆในสิ่งที่เราทำนะถึงเวลาเราจะถูกกล่าวหาเราจะได้มีอะไรโต้แย้งนะครับหรือมีฝึกการบันทึกอะไรต่างๆไว้ด้วยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณ Super Thanks นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา ทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ครับตามสะดวกเพื่อนๆตามปกติเลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกนะฮะขอบคุณเสมอครับดูดวง12ราศีฮะ ชาวราศีเมษครับราศีพฤษภครับแล้วก็ราศีเมถุนฮะเรื่องที่เมษนะครับวันนี้กิจกรรมชาวราศีเมษครับเป็นวันที่ ดีนะถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะในการทำงานเชิงรุก ในการคุยเจรจาเรื่องสำคัญ ในการหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆและการวางแผนบริหารต่างๆในชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้ เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรต้องคิดและทำ เพื่อนๆพยายามฮะลุยต่อครับ ผมร่วนไปต่อได้นะฮะเพียงแต่ว่า อุปสรรคในช่วงนี้คือเรื่องเหล่านี้เรื่องแรกครับ ระวังหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่2ระวังคนเข้าใจผิด เรื่องที่3ระวังเรื่องของบริวารมีปัญหา ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆครับบริวารนี่ผม มองว่า เอาไว้สักวันที่16ไปแล้วนะฮะหลังหวยออกนะครับ เรื่องบริวารต่างๆมันจะบ่อนเรื่องผ่อนคลายคลี่คลาย แต่วันนี้นะครับจนถึงวันหวยออกนะครับจริงๆเรา16แหละแต่ผมก็ให้นึก16ง่ายดีวันหวยออก เราต้องระมัดระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายถ้าเป็น สัตว์เลี้ยงก็ระวังหายนะครับหรือบาดเจ็บนะครับนี่คือสิ่งที่เตือนนะฮะ ต่อมาเรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันหนีไม่พ้นเรื่องบ้านและครอบครัวนะครับมันแบบโอ้โหมันปลดล็อกยากจัง เดี๋ยวมีเหตุให้ต้องใช้ต้องหมุนต้องช็อปอะไรอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าดูโดยรวมช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ นี่เลยครับ ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวนะฮะมันมารวมๆกันนะฮะบางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอยู่ๆก็โผล่เข้ามานี่คือสิ่งที่จะเจอแต่ว่าข้อดีคือเรายังพอจะสามารถ จะเคลียร์และแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินได้ในท้ายที่สุดนะครับให้สบายใจตรงที่ สามารถหมุนเงินได้นะฮะแต่ว่าช่วงนี้ค่าจะใช้เรื่องของบ้านครอบครัวและสมาชิกในครอบครัว รวมถึงนะครับ ระวังเงินหายระวังถูกหลอกลวงดาวศุกร์การเงินโคจรตำแหน่งมรณะ บางทีมันภาวะจำเป็นที่ต้องซื้อ หรือต้องซ่อมบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ช่วงนี้เลยดูแบบ ค่อนข้างจะยุ่งๆเยอะหน่อย แล้วก็ประการต่อมานะครับช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ เตือนเรื่องของใครค้าขายระวังหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะฮะช่วงนี้ต้องมีสมาธิจริงๆนะ เดี๋ยวมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาโอเคให้ชื่นใจหน่อยครับแต่พวกการจัดการแล้วก็ปัญหาจุกจิกรีบเคลียร์นะครับ ความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักในช่วงนี้ ยังดีที่ยังคุยกันอยู่ได้นะครับเพียงแต่ว่า มันจะมีเหตุให้ ห่างๆกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ มันคงเป็นเรื่องของ ต่างคนต่างยุ่งๆหรือภารกิจต่างๆมันค่อนข้างจะบีบคั้นนะฮะค่อนข้างจะบีบรัดเวลานะครับไม่เป็นไรช่วงนี้ก็เอา ภารกิจของแต่ละคนให้เรียบร้อยก่อนก็ดีนะฮะ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอในเวโซครับจุกเสียดน้ำท้องลมกดแก๊สเยอะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้า เน้นใบหน้าอาจสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเพื่อนๆครับสัปดาห์นี้เตรียมมีโปรเจกต์หรือมีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนครับเตรียมตัวนะครับต่อมาครับชาวราศี พฤษภครับ กิจกรรมภารกิจงานเด่นครับเคลียร์แก้เรื่องสำคัญได้อะไรที่จำเป็นต้องทำ หรือต้องลุยคุยเคลียร์ครับช่วงนี้ดาวเด่นหนึ่งในราศีที่ดีสัปดาห์นี้คือราศีพฤษภ ฉะนั้นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โคจรเล็ง มันหมายถึงการคุยเคลียร์ลงมือหรือจัดการเรื่องสำคัญสำคัญ จะมีความคืบหน้าความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น มุมดาวในช่วงนี้ครับมันจะเจองานที่ถูกโยนมาให้นะฮะ โปรเจกต์บางอย่างเราไม่อยากทำอยู่ๆก็ต้องทำงานบางสิ่งอยู่ๆก็ต้องเคลียร์นะครับคือมันจะมีอะไรที่มันเร่งด่วนพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเรา พยายามในการเคลียร์ ปัญหาที่มันคาราคาซังคาใจรีบจบได้ให้ไวมันก็จะ ไม่ต้องเครียดกังวลนะฮะฉะนั้นช่วงนี้จัดลำดับ การทำงานดีๆอะไรคนทำก่อนหลังมันช่วยได้เยอะ มุมดาวอย่างครับระยะนี้คือเรื่องของเงินทองนะฮะ ดาวการเงินของเราคือดาวพุธ ตอนนี้ดาวพุธโคจรเล็งนะฮะมันหมายถึงช่วงนี้พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือ แม้แต่ใครที่แบบจำเป็นต้องคุยเรื่องสำคัญอะไรกับใครคุยแล้วเราได้เปรียบ ช่วงนี้มีดวงโอกาสได้เงินพิเศษมีหรือว่า บางครั้งได้ซื้อของถูกใจนะฮะ แต่ของจุกจิกเยอะนะเพื่อนว่าไหมผมว่า ใครที่ซื้อของออนไลน์จะรู้สึกได้ว่าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะโอ้โหรายจ่ายจุกจิกรายจ่าย ฉับพลันรายจ่ายคาดไปถึงอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดนะฮะเต็มไปหมดเลย ดีที่มันยังหมุนได้นะฮะแต่รู้สึกได้ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะอะไรที่ save ได้ save เนาะ มันก็ยังมีรายจ่ายจุกจิกอยู่นะฮะ โอเคยังไหวอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการค้าขายแค่วันนี้มีกำไรนะฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษหรือพอจะคาดหวังเรื่องของตัวเลขและเงินทองได้ ถ้าจำเป็นต้องคุยต้องเคลียร์หรือต้องตกลงอะไรก็ตามในช่วงวันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจวันสองวันนี้นะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับใครที่แบบโสดอยู่นะฮะช่วงนี้คุยดีครับคุยมัน สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้ฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะฮะ มีเรื่องอะไรที่แบบช่วยเหลือกันแก้ปัญหาด้วยกัน มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษ ดาวความรักเด่น พึ่งพาไหว้วานได้แต่อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะเจอคือผมเรียกว่า เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะเพื่อนครับในช่วงนี้ผมมองว่าบางที เราอาจจะเจอ ประเภทแบบ เขาก็ยุ่งแล้วก็ยุ่งนะฮะหรือภารกิจอะไรช่วงนี้มันยุ่งๆนะฮะมันก็กลายเป็นว่า ภารกิจมันทำให้การคุยกันหรือความใกล้ชิดสนิทนะฮะมันห่างๆไปก็อย่าไปซีเรียสนะ มันยังรักกันดีอยู่แต่ว่าต่างคนต่างแบบจืดๆจางๆแปลกๆนะฮะคือมันยุ่งๆเลยไม่ค่อยมีสมาธิในการอยู่ใกล้ชิดกันลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เด่นนะครับ มีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ มีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจก็จะสามารถแก้แล้วก็สามารถจัดการปัญหาต่างๆนานาได้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นๆเด่นเผื่อจะไม่ต้องเดินทางระยะสั้นๆไปไหนมาไหนทำอะไรสำเร็จนะครับ แล้วก็การเจรจาเด่นเผื่อจะไม่ต้องเจรจาเรื่องสำคัญได้นะฮะแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับจนระวังทุกเพศทุกวัยฮะอากาศทำให้ป่วยครับเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในมีเสมหะร่างกายเซฟๆนิดหนึ่งต่อมาคนราศี เมถุนครับงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาสำคัญได้ อะไรที่ต้องเร่งรุยคุยเคลียร์โอเคสำเร็จ ช่วงนี้นะครับดาว ประจำตัวคือดาวพุธ อยู่คู่กับทั้งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มันตัวเสริมทำให้ช่วงนี้คำพูดเราจะแรง แต่ว่าตรงไปตรงมา วาจาทำให้คนเชื่อถือเชื่อฟังมีบารมีหรือเขาเรียกว่า คุยแล้วคนเกรงกลัวนะครับหรือคุยแล้วคน ทำตามที่เราต้องการนะครับวันนี้ข้อดีอย่างคือถ้ามีปัญหาเรื่องงานนะครับก็จะสามารถจะจัดการ ในเรื่องงาน ในเรื่องต่างๆนานาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำอะไรที่เกี่ยวกับงานทำอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาทำอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาหรือใครไว้วานให้ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาสิ่งใดก็ตามจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีต่อมาเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายจุกจิกมานะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมานะฮะ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินฉับพลันมานะครับฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆต้อง ระมัดระวังเรื่องของเงินทองเป็นพิเศษครับ จะบอกว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้ก็ได้นะเรื่องของรายจ่ายนะ แต่ลึกๆก็รู้นะฮะบางทีค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวค่าใช้จ่าย ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาหรือว่าเป็นถึงเวลาที่ต้องจ่ายบิลอะไรก็ตามคือช่วงนี้หรือคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อะไรก็เรานะครับ <laughs> ไม่ใช่แค่งานหรือเงินอย่างเดียวนะครับบางทีเรื่องอื่นๆทั่วไปเดือดร้อนยังมาเล่าให้เราฟังเลยนะฮะมีปัญหากับแฟนกับลูก ช่วงนี้เราจะเป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็ที่พึ่งทางกาย หรือให้ช่วยเรื่องต่างๆนะครับ ช่วยได้ก็ช่วยไปนะฮะอะไรที่ช่วยไม่ได้ก็ต้องบอกเขานะว่าเราช่วยได้แค่นี้อะไรก็ว่าห้ามเกรงใจ เพราะถ้าเมถุนเกรงใจใครแล้ว เราจะเจ็บตัวตลอดนะครับถูกเอาเปรียบ โอเคครับต่อมาเรื่องของ บางทีครับเพื่อนครับ ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับ ไม่สบายใจอึดอัดแล้วก็ทุกข์ใจนะครับข้อดีคือจะมีทางออกเสมอ เพื่อนๆท่องไว้นะครับขีดเส้นใต้ครับ ทุกเรื่องที่เราเจอในวันนี้หรือช่วงนี้ บางอย่างมันตัน คิดไม่ออกเดี๋ยวมีทางออกเสมอ ให้สบายใจได้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวและการเดินทางนะฮะรวมถึงท่านเนี่ยวัยสวครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย รวมถึงมีการเดินทางนะครับจะใกล้ไกลก็ตามโอเคก็ถือว่าน่าพอใจช่วงนี้เราจะมีข่าวกังวลเล็กๆเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ค่าใช้จ่ายลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นอย่าเพิ่งรีบซื้ออะไรที่ยังไม่จำเป็นจริงนะฮะ ค่าใช้จ่ายผมเชื่อว่าชาวเมถุนรู้แล้วว่า เหลืออะไรที่ต้องจ่ายบ้างซึ่งมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะ อะไรที่ยังไม่รู้ก็ยังมีอีกนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง มุมดาวนะครับในระยะนี้ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะช่วงนี้ที่อย่างที่บอกค่าใช้จ่ายเยอะแต่มีเรื่องดีๆนะเขาจะทำให้เรามีความสุขหรืออย่างน้อยมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเราสามารถแก้หรือช่วยแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีมากนะครับก็โอเคนะฮะ แล้วก็เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทน2สีครับคุณให้เด่นไปหน้า สะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมครับช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะครับแล้วก็ให้เตรียมความพร้อมอย่างคือเดี๋ยวมีโปรเจกต์ หรืองานพิเศษเข้าครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ